สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำการสร้างโจทย์ปัญหาจากภาพนะคะ เราจะสร้างโจทย์ปัญหาเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบกันค่ะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญมากๆ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมสาระความรู้ดีๆ ที่คุณครูผึ้งจะมีให้ดูกันเป็นประจำนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ หน้า เก้าสิบ แบบฝึกหัด สี่จุดหนึ่งศูนย์ สร้างโจทย์ปัญหาระคนจากภาพที่กำหนด ข้อหนึ่งนะคะ มีภาพผลไม้มาให้ ให้สร้างโจทย์ปัญหา เขียนประโยคสัญลักษณ์ และหาคำตอบที่จะให้ดูนี้เป็นเพียงตัวอย่างคำตอบนะคะ สามารถตอบแตกต่างจากนี้ได้ค่ะ เราอาจจะสร้างโจทย์ปัญหาว่า แม่ซื้อทุเรียน สี่ร้อยห้าสิบ บาท ซื้อสับปะรดอีก เจ็ดสิบ บาท ให้เงินคนขายไป หกร้อย บาท แม่จะได้รับเงินทอนกี่บาท เราอาจจะสร้างโจทย์ปัญหาว่า แม่ซื้อทุเรียน สี่ร้อยห้าสิบ บาท ซื้อสับปะรดอีก เจ็ดสิบ บาท ให้เงินคนขายไป หกร้อย บาท แม่จะได้รับเงินทอนกี่บาท ได้รับเงินทอนแสดงว่าเงินที่ให้ไปต้องมากกว่า ของที่ซื้อใช่ไหมคะ จะได้รับเงินทอนกี่บาทต้องทำวิธีลบ ประโยคสัญลักษณ์เราก็จะต้องนำหกร้อย ลบด้วยราคาของทุเรียน บวกด้วยราคาของสับปะรดนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้ว่า หกร้อย ลบ วงเล็บเปิด สี่ร้อยห้าสิบ บวก เจ็ดสิบ วงเล็บปิด เห็นในวงเล็บทำในวงเล็บก่อนนะคะ ทำการบวกหลักหน่วย ศูนย์ บวก ศูนย์ ได้ ศูนย์ ทำการบวกหลักสิบ ห้า บวก เจ็ด เจ็ด ไว้ในใจ ห้า กางออกมา นับรวมกัน เจ็ด แล้ว แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ใส่ สอง ทด หนึ่ง ทำการบวกหลักร้อย สี่ ไม่มีตัวบวก สี่ ทด หนึ่ง เป็น ห้า ได้ ห้าร้อยยี่สิบ ให้เงินไป หกร้อย ซื้อของ ห้าร้อยยี่สิบ ได้รับเงินทอนกี่บาท ทำการลบค่ะ ทำการลบหลักหน่วย ศูนย์ ลบ ศูนย์ เหลือ ศูนย์ นำ หกสิบ ลบ ห้าสิบสอง เลยค่ะ ห้าสิบสอง แล้วนับให้ถึง หกสิบ ห้าสิบสอง แล้ว ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า หกสิบ เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ แปด ข้อหนึ่งตอบ แปดสิบ บาท อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ